สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิเข้าครัวเนาะค่ะ ต้มน้ำปลาหล้าหรือน้ำปลาแดกไว้ใส่ส้มตำเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะว่าเครื่องปรุงของยายแดงมีหยังแหน่เนาะค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ พระเอกในมื้อนี้เลยก็คือปลาหล้าหรือปลาแดกเนาะจ้ะ ยายแดงก็ใส่ปลาหล้าปลาสร้อยค่ะ เครื่องปรุงต่อไปก็สิมีสมุนไพรเนาะค่ะ มีใบเตยเฮ็ดให้หอมเนาะค่ะ แล้วก็ใบหม่อนเนาะค่ะ แล้วก็หัวสิงไคเนาะค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเฮ็ดให้น้ำปลาหล้ายายแดงมีรสหวานขึ้นมาจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดอง ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลบักพร้าวเนาะค่ะ แล้วก็ใส่กะปิเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็มาลงมือกันเลยเนาะจ้ะ ลงมือปรุงกันเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะ หอมหัวใหญ่เนาะจ้ะ หอมหัวใหญ่ลงไป น้ำกระเทียมดองเนาะจ้ะ น้ำกระเทียมดองก็สิเพิ่มรสหวานขึ้นมาอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าปลาหล้าเฮามันก็หลายเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ไปประมาณนี้ก่อน เพิ่มความหวานจักหน่อยอีกนะคะ ด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลบักพร้าวเนาะจ้ะ เวลาตำเฮาก็ค่อยไปปรุงอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้อง แต่อันนี้ยายแดงก็สิปรุงรสชาติน้ำปลาหล้าก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าปลาหล้าเฮามันก็มีรสเค็มเนาะจ้ะพี่น้อง หลายเติบเฮาก็สิใส่ไปหลายเติบจักหน่อยเนาะจ้ะ ปรุงปลาหล้าให้มันนัวๆก่อนจักหน่อย มีรสชาติจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่พอก็ค่อยมาเติมกันใหม่เนาะค่ะ ทีนี้ก็มาใส่กะปิ ค่ะ กะปิก็สิเพิ่มรสนัวเนาะจ้ะพี่น้อง อุ๊ย เพิ่มรสนัวด้วยกะปินะจ๊ะ ใส่ส่ำนี้ไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาบ่พอก็ค่อยมาเติมใหม่เนาะจ้ะ ต้องซิมรสชาติมันเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ ซิมรสชาติเบิ่งก่อน เฮาก็ค่อยมาเติมใหม่ คนทุกอย่างให้มันเข้ากันก่อน เดี๋ยวไปตั้งไฟ เดี๋ยวมันก็ละลายเนาะค่ะพี่น้อง นี่ยายแดงก็สิใส่สมุนไพรลงไปเลย เพิ่มความหอมเนาะจ้ะ เพิ่มความหอมด้วยสมุนไพร ค่ะ พอใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว ยายแดงก็สิเอาไปตั้งไฟเนาะจ้ะพี่น้อง ตั้งไฟให้มันเดือดจนปลาหล้าเฮาสุกก็ค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ เฮาก็เอามาต้มไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวปลาหล้ามันเดือดหรือมันสุกแล้วค่อยมาเบิ่งกันใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงก็ต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ปลาหล้าเฮาก็ได้สุกแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้ยายแดงก็สิมาซิมเบิ่งเนาะจ้ะ มาเบิ่งเลย สมุนไพรเฮาก็ได้ออกกลิ่นหอมแล้วนะจ๊ะ ปลาหล้านัวๆ ทีนี้ยายแดงก็สิมาซิมเบิ่งรสชาติเนาะจ้ะ ชิมเบิ่งรสชาติว่าปลาหล้าเฮานัวพอแล้วบ่ รสชาติมันได้หรือยังเนาะจ้ะ นัวพอดีแล้วจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิพักให้มันเย็นเนาะจ้ะพี่น้อง พอเย็นแล้วยายแดงก็สิมากรองใส่กระปุกไว้เนาะค่ะพี่น้อง หม้อนี้ก็สิกินได้โดนเติบเลยเนาะค่ะ ไว้ใส่ส้มตำแซ่บๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปต้มปลาหล้าใส่ส้มตำไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย